อุ๊ย กลั้นใจตายจ้ะ อุ๊ย กลั้นใจตายนะคะ กูเพิ่งลงคลิปไปอีแม่ ไม่อมไม่หาว ขอบคุณลางสังเห่า ดีใจลางสังหรณ์ ขอบคุณเทวดาของแม่ ว้าย อีงัว อีงัวสถิต อีงัวบ่มีควยมาปนนอกจากสมองเนาะ อุ๊ย เดือดร้อนเนาะ แก่แล้วยังปลงไม่ได้ เขาเรียกแก่แล้วแก่เลย เอ้า กูก็เฒ่าเด้จ้ะ กูบ่ได้ว่าเป็นคนหนุ่มเนาะ เออ กูบอกตรงใดคะในคลิปว่ากูเป็นคนหนุ่ม ป๊าด อิจฉา ออกฮ้อนแทน ตายแล้วอยู่ได้ไหม แถเนื้อเจ้าของนะคะ แถเนื้อเจ้าของแล้วก็เกลืออาบเด้ออีหล่าเด้อ ตาอีตนเนาะ บอกอีเมล address เพียบ อุ้ย เอาเลย เภสัชการก็จัดการไปเลยจ้ะ อีฉันรายงาน YouTube แล้วจ้ะ วายาวาจาเสียดสี อุ๊ย คุกคามสมเพช